สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับไ <Bye girl. S 1> บเกอร์วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ที่ไหนนะคะไล่ทานตะวันลุงเสียงมค่ะแล้วก็มากันห้าคนนะกินน้ำของร้านอะไรนะซัมเมอร์กิน เราจะไปถ่ายรูปกันไปกลางวันอะแดดมันแรงตอนเหนียจะอ้อนอันนี้พี่แทนพี่แทนนะหนีจะอ้อนพี่แทนก็ได้นะนี่นะคะอยู่ในดรงท่านั้งวันแล้วจ้าคือแบบดีมากนะคะแนะนำมากันเลยนะคะค่าเข้าแค่ยี่สิบบาทเองเอาแนวตั้งดีจะได้ลงสต อะไรกันเนี่ยต้องมีช่วงขายขำอะไรแบบนเหยียบขี้โป๊วันนี้ก็จบแล้วนะคะบ๊ายบายร้อนมาก